สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า มื้อนี้ได้อาหารแบบเมนูแบบง่ายๆเด้อจ้าหิวข้าว หิวข้าวเลิกงานมาหิวข้าวอยากกินอะไรที่แบบว่าง่ายๆ เห็น ดอกกระหล่ำงามๆแล้วจ้ะ ก็เลยนึกอยากผัดผัก อืม อืม ผัดใส่หมูสามชั้น เน้นๆ เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยจ้ะ ควันออกห่วยๆอยู่ หมูคอลลาเจน เสียงกระดังดังขออภัยด้วยจ้ะ อืม เฮ็ดกินเองก็แซ่บแซ่บ เมนูหน้าหนาว เดี๋ยวเนาะ ราดฉ่ำๆ คำนี้แหละ อืม แซ่บ อืม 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 ข้าวเหี่ย กินปานเด็กน้อยโลด อืม เมนูแบบนี้ต้องกินตอนร้อนๆนี่จ้ะ กินร้อนช้อนกลาง แต่บนนี้บ่มีช้อนกลาง เพราะกินคนเดียว อืม กะหล่ำ ดอกกะหล่ำ สามสั่น ยั่วๆ อืม อืม ปวดแขนละ ยกโดน อร่อย อิ่มละ มักมักเลยจ้ะ สังเกตที่หุ่นเลย ทำไมเป็นแบบนี้ เพราะชอบกินสามชั้นมาก อืม มื้อนี้ก็กินข้าวแซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า จะในมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย